วันหยุดนี้อ้อยจะพามาคาเฟ่ร้านลับที่ไม่ลับอีกต่อไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นคาเฟ่สไตล์โรงนานะคะ ชื่อว่า BakingMama นั่นเองค่ะ เขาจะตกแต่งในสไตล์สีเขียวมัทฉะนะคะ แล้วก็ตัดกับสีไม้นะคะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟ เบเกอรี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เป็นตู้โชว์ยาวแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลย หน้าตาขนมก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะคะ แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย และที่นี่เขาก็ยังมีอาหารแบบสไตล์เบรคฟาสต์นะคะ อาหารฝรั่งอีกนิดหน่อยค่ะ การตกแต่งก็จะเป็นเหมือนสไตล์คล้ายๆเป็นโรงอบขนมในโรงนาเลยนะคะ แล้วก็มีภาพวาดเก๋ๆแบบนี้นะคะ นอกจากเบเกอรี่แล้วก็ยังมีเค้กนะคะ ใครสายเค้กก็ลองมาชิมกันได้ค่ะ ที่นี่อ้อยสั่งเบเกอรี่มานะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้เลย จะมีแมคคาเดเมีย แล้วก็มีขนมปังเกลือนะคะ ต้องบอกเลยว่าขนมเขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วน้ำก็รสชาติดีทีเดียว ก็มาลองชิมกันได้นะคะ ร้านนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนลูกเลยนะคะ แล้วก็เป็นโรงอบขนมเราก็สามารถที่จะมาดูเขาอบขนมได้นะคะ ตามมาได้เลยค่ะ ดีงามมากๆค่ะ